สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงห้อง Doctor Ole Channel นะครับ วันนี้ก็ ฝนตกครับ ฟ้ามืดแล้วก็ที่คลินิกไฟดับนะครับ เราก็เลยว่าอ่ะโอเค เลื่อนนัดคนไข้ดีกว่า แล้วเราก็ไปหาอะไรทานกันนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้โทรหา เพื่อนผมคนหนึ่งนะครับนะเขาก็รับปากแล้วว่าเขาอยู่ร้านเราก็จะไปลองร้านเพื่อนเราหน่อยนะครับ ส่วนเพื่อนผมคนนี้จะเป็นใครนั้นนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันแล้วกันนะครับ ว่าเพื่อนคนนี้เป็นคนนี้เป็นใครและเปิดร้านอาหารชื่ออะไรนะครับ ก่อนออกไปข้างนอกนะครับนะครับ เมื่อสักครู่นี้ฮะก่อนออกไปผมก็ทำการสวอปตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับนะว่าเราปลอดภัยนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ ถ้าใครทานนอกบ้านก็ต้อง ระวังตัวเองด้วยรักษา social distancing แล้วก็พยายามดูแลตัวเอง ผมก็พยายามดูแลตัวเองนะครับ แล้วก็พยายาม swab ตรวจตัวเองเรื่อยๆนะครับทุกสัปดาห์นะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง ครอบครัวแล้วก็สังคมร่วมด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเราจะไปกินกันที่ไหนครับ โอ้ยแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ ที่จริงที่จริงเมื่อกี้เดินเข้ามาครับ เห็น เห็นเพื่อนผมกำลังวุ่นวายอยู่นะครับ แต่ได้เห็นหน้าร้านเมื่อสักครู่แล้วนะฮะคงรู้นะฮะเรามาที่ไหนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ครัวสะแตกแดกตับนะครับ เราก็จะมาลองทานอาหารอีสานนะครับ อีสาน แต่ว่าวันนี้ขอลองเป็นแบบ กลางๆหน่อยนึงสุกหน่อยนึงนะฮะที่จริงอยากอยากอยากจะลองที่เป็น จุนะ อยากลองซอยจุอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าวันนี้มากับทางคุณต่ายด้วยฮะมาคุณต่ายด้วย คุณต่ายเซฮายนะครับนะครับ <laughs> นะครับพอเรามามากับคุณต่ายเดี๋ยวคุณต่ายคุณต่ายไม่ทานดิบไงนะครับ เราก็ที่จริงก็ไม่แนะนำให้ทานดิบนะ ไม่แนะนำให้ทานดิบนะครับ แต่ว่าจริงๆบางอย่างมันคือ เขาเรียกมันคือวัฒนธรรม มันคือวัฒนธรรมของแต่ละคนแต่ละพื้นที่ที่จริงมีการทานอาหารดิบนี่มันก็มีหลายหลายพื้นที่ที่ทำอยู่ทั่วโลกก็มีนะทั่วโลกก็มี นะครับ วันนี้ตอนแรกอยากจะลองแหละ แต่พอไม่ได้ลองเราก็ลองดูว่ามันมีเมนูแนะนำหลายอย่างไงที่เราอยากจะลองทานดู เขาว่าที่นี่เป็นแม่ครัว สดๆเลยนะครับอ่ะ นะครับ เมนูแรกก็มาอย่างรวดเร็วแล้วครับนะเมนูแรกมาละอะไรเนี่ย อันนี้คือเสือร้องไห้หยดแล้วจ้าน้ำจิ้ม <laughs> น้ำจิ้มหยดแล้วอ่ะเมนูแรกเสือร้องไห้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่เนื้อเสือแบบนี้นะครับนะโอ้โหนะครับ มาในเขาเรียกอะไรเป็นกระทะเล็ก ๆ แบบคลาสสิกหน่อย นะฮะนะครับ เราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันต้องลองหลาย ๆ อย่างอ่ะเดี๋ยวผมขอสั่งไว้อยู่ สามสี่ เมนูนะครับ หรือมากกว่านั้นอยู่เหมือนกันจำไม่ได้แล้วว่าสั่งอะไรบ้างอยากกินมากนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันครับว่าเมนูแต่ละเมนูเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ค่อยๆทยอย ค่อยๆทยอยมานะครับนะ อย่างแรกที่ผมจะลองทานคือเนื้อเสือร้องไห้นะครับ ติดมันนิดๆนะครับ โอ้ยอ่า อืม คือเนื้อดี คือหมักกำลังพอดีเลยนะครับนะ แล้วก็มีความติดมัน ใครที่ชอบเนื้อประมาณติดมันนิดๆนะครับนะ ผมว่าน่า น่าจะชอบเลยนะครับ ก็มันเล็กมันน้อยว่ากันไปนะ แต่ละคนบางคนชอบแบบเนื้อมันๆแบบเนี้ย มันก็จะโอเคมากแบบ เคี้ยวแล้วเหมือนมันมันแตกในปากอะนะครับ อันนี้โอเค น้ำจิ้มแซ่บนะครับ นี่มาดูจานที่สองคือ ไก่ทอด นะครับ แค่เห็นนะครับ มันเหมือนโรยสมุนไพรมาด้วยนะฮะ ก็คือเป็นเหมือน ตัวกระเทียม กระเทียมเจียว นะครับ แล้วไก่กรอบดี อืม ผมเป็นคนชอบกินปีก อืม กลิ่นกระเทียมเจียวหอมมาก เคลือบลงเนื้อได้พอดี ขอโทษนะครับ ผมชอบใช้มือ ในกินอาหารอีสานต้องใช้มือนะ จริงๆ ถึงจะอร่อย แต่เราล้างมืออะไรมาเรียบร้อยแล้วแหละ อืม นะครับ คุณจ่ายลองไหมฮะ ผมกินเลย ผมชอบมาก คืออาหารที่ใช้ อาหารอีสานต้องใช้มือเปิบนะ ขอข้าวเหนียวนิดนึง อาหารอีสานใช้มือเปิบนี่มันจะแซ่บมากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องปั้นด้วยไหมคะ ปั้นจิ้ม
ปั้น ปั้นจิ้มอย่างเงี้ยนะ ข้าวเหนียวนะ จิ้มแจ่วแบบนี้นะ
<chuckles>
อืม โคตรอร่อยเลย โคตรฟิน ลองเมนูถัดไป มาแล้วฮะ อย่างที่สามของเรา ที่จริงมันก็หาทานได้นะ แต่ว่ามันค่อนข้างจะหายากล่ะ ง่ายสุดของผมคือผมหาไม้จิ้มฟันก่อนเลย
คือเมนูอะไรคะ?
พอพอเดาออกไหมฮะ นี่เลยครับ
อันนี้เขาคือหอยอะไร?
หอยโข่งฮะ หรือหอยนานะครับนะ
อ๋อ ต้องสาธิตวิธีการ
ก็จะเอามาลวกจิ้ม
รับประทาน
นะครับ ก็เนี่ยฮะ ง่ายสุดเลย ไม้จิ้มฟันจิ้มมันออกมา โอ้ ได้ตัวออกมาแล้วนะฮะ กับน้ำจิ้มแซ่บๆแบบนี้ เฮ้ย เพลิน กินกับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ได้ กินเล่นก็ได้ ตัวใหญ่อย่างนี้นะ อืม ขอบอกโคตรเพลิน มาแล้วครับ เจ้าของร้าน อัดคลิปลงครับ
โอ้
ครับผม
โอ้คุณหมอทำทำทำเออช่องอะไรมันบ่นี่
กำลังทำเป็นอยากลองเป็นยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
ครับผม
โอ้ได้มุมสวย
ก็กำลังลองทำอยู่ครับผมก็เลยว่าเราลองดูว่าเรามีกล้องหนึ่งกล้องเนี่ยแค่กล้องมือถือเนี่ยเราทำได้ไหมอะไรประมาณนี้ครับก็
ครับ ฮะ โอ้นี่ตัวอะไรครับคุณหมอเนี่ย
ใช่ครับเป็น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 ไมค์ครับไมค์ครับไมค์
ข้างๆอ่ะ ไม ไมโครโฟน
ไมโครโฟนครับไมโครโฟนครับเป็นไง
ชื่อช่องอะไรครับชื่อช่องอะไร
ชื่อช่อง Doctor Ole Channel ครับ
โอ้โห
ก็คือเหมือนว่าจะมีคือพากินพาเที่ยวแล้วก็ให้ความรู้ไปด้วย
โอ้โหดีจังเลยดีจังเลย
อ่าหลายอย่างอันนี้ swab มาแล้วนะไม่ไม่ต้องดราม่ากับผมนะ
ผมเนี่ยส่วนผมนี่สวอปมาวันละสองครั้งอะครับพี่น้องครับได้เลย
swab มาเรียบร้อย ครับ ใช่ครับที่จริงตอนแรกว่าจะพามากินจุแหละแต่ว่าไม่มีใครกินด้วยเดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวลองต้องต้องลองมากินจุกับกับทางกับทางพี่อีทหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ
ได้เลยครับ เอามาให้คุณหมอชิมก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องสั่งเป็นชุดก็ได้เดี๋ยวผมมาให้ชิม
นะครับ โอ้โหเอางั้นเลยเหรอฮะ
ลองไหมฮะ
ผมไม่น่าไว้วางใจอะดิครับ
มันต้องลองครับต้องลอง
ต้องลองเหรอฮะ
กินใส่ใส่ใส่งา
ใส่งาใช่ไหม
งาแบบญี่ปุ่น
เอานิดๆนะ
ได้
ขอนิดๆนะ
ได้
ไม่เยอะนะ
ได้เดี๋ยวผมจัดให้
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองดูเพราะลองมาหลายอย่างแล้วเดี๋ยวลองดู
ผมไปเอามาให้ ผมจัดมาให้
ขอบคุณครับเดี๋ยวลองดูครับโอเคครับเราเจอแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราลองดูแล้วกันครับว่าเอาง่ายๆเลยว่าผมจะรอดไหม
เพราะว่าเป็นไฮไลท์ที่นี่คือต้องกินใช่ไหมคะซอยจุก็จะเป็นไฮไลท์
ใช่ไหมเออนั่นแหละก็ยัง ลังเลใจอยู่เหมือนกันเพราะว่ากลัวสั่งมาแล้วกินไม่หมดไงเราก็ไม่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 เคยลองเนาะแต่ว่าเดี๋ยวลองให้ให้อีทเอามาให้ดูแล้วกันแล้วลองดูว่าไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้ว่าผมจะรอดไหมเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับว่ารอดไม่รอดเดี๋ยวดูกันครับ
อันนี้อันนี้คือพิเศษเป็นเซตเล็กๆเอามาให้จุแต่จริงๆแหละเซตแต่เซตจริงๆมันจะใหญ่กว่านี้
มาแล้วเหรอครับ ครับ
คุณหมอบอกว่ามันอยากชิมเนาะ
ขอถามนิดนึงครับ
อันนี้อันนี้แบบสูตรญี่ปุ่นกินกับน้ำมันงาใส่เกลือนิดนึง
อันนี้คือมีเพี้ยไหม
อันนี้ใส่ดีดีผสมอย่างดีดีแบบอ่าแจ่มๆขมๆ
อ่า เขาว่าจะให้ดีต้องกินดี
กินดี
กินยังไงครับ
ก็กลั้วคอโดยอันนี้ก่อนตับก่อน
ตับ
ฮะ
กลั้วคอโดยตับ
ครับ
นะครับคืออย่างนี้
อ่า
แล้ว
จะเอานี้ก่อนหรือนี่ก่อนแต่ผมอยากให้ลองแบบ
เอาเบาๆก่อนละกัน
ญี่ปุ่นก่อน
เหรอ
ครับ
มึงคือไม่หั่นชิ้นเล็กๆมา
บางคน นี่เล็กสุดแล้วเนี่ย ลองดูครับ
นี่ก่อนเหรอ
ครับ คนเลยเยอะๆหน่อย
คนเยอะๆเลย
เยอะกว่านี้หน่อยครับ
เยอะกว่านี้หน่อย เพราะว่า
นี่แหละนี่แหละโอเค
มันจะกินไม่ได้ใช่ไหม
คนคิดว่าจะเลี่ยนนะ แต่ว่ามันจะหวานนะ
จริงเหรอวะ
มันเข้ากัน
เฮ้ย
จะหวานนะ
เฮ้ย แปลก มันไม่ได้หวานอย่างเดียวนะ
อืม
มันมีความเค็มอ่ะเค็มนิดๆแล้วก็หอมๆน้ำมันงา
นิดๆอ่ะใส่เกลือเข้าไป ครับ ครับ
เอ้ย นี่ใส่เกลือเหรอ
ใส่เกลือนิดนึง
อืม จากนั้น
จากนั้นก็ อันนี้สูตรอีสานเรา
อืม
ตับคู่กับสามสิบ สามสิบกีบ กินแบบอีสาน
ตับคู่กับสามสิบกีบ
อืม
ยังไง
อ่า
จับมาใส่คู่กัน
สักคู่กันเลย ครับ
อันนี้มา
แล้วก็ตับมา
เดี๋ยวนะเคลียร์พื้นที่ แล้วก็ตับมา
ฮะ เออ
แล้วก็
แต่จริงๆอ่ะ ถ้ากินมันต้องใช้มือนะผู้ชม แต่ว่า จะหยิบมือแล้วจุเลย เขาเรียกว่าซอยจุมันต้องจิ้มแล้วจุ
อ่ะ โอเค งั้นมันต้องลองแบบเขา
ใช้มือเลยนี่แหละครับ
มือนะครับ
อ่า แล้วก็กินคู่กับตับเลย
อย่างนี้ แล้วก็ตับใส่อย่างนี้
อ่าแล้วก็จิ้มเลย เรียกว่าจุ
อย่างนี้
จุคือจ้ำมันแหละพี่น้อง
จุแล้วก็จ้ำ แล้วก็อย่างนี้เลย
เอ้ย คนๆหน่อย
คนๆหน่อย
จะเป็นคนละทวีปเลยนะ อันนี้เป็นทวีป อีกคนละทวีปเลย
อัน มัน
ทับสายพันธุ์มาเลย
เดี๋ยว มันทวีปเดียวกันทวีปเอเชีย
เออ นั่นแหละ
อันนี้มันคือ
มันถึงว่ารสชาติมันมันต่างกัน
อ๋อโอเคโอเค อย่างนี้เลยนะ
ฮะ
รอดไหมวะกู
ได้ อืม ของแท้
เฮ้ย
ไปอีกแบบหนึ่ง
มันไม่เลวร้าย
อ่า
ความคิดผมตอนแรกคือ มันต้องคาว
ไม่ครับ
คาวโดดเลย
ไม่มี
ทำไมถึงไม่คาวอ่ะ
ไม่เป็นเพราะว่าความขมของพวกนี้มันตัดกัน
ไม่ไม่ ตับอย่างเงี้ย
ไม่ครับ เพราะว่าของเรามันต้องสดครับ ตับสด
สดล้วนๆ
อ่า ต้องสด ต้องสด
อืม แล้วโอเค
ผักกับหน่อย
อืม ผัก
เนื้อมะระจะขม จะตัด
มะขมนั่นตัดเหรอ
ต้องมะระ ต้องมะระนี่แหละเอ้ย
ต้องมาละเหรอ
ใส่จิ้มแล้วหน่อย
เดี๋ยวนะ
นี่ ได้ความเป็นอีสาน
ขมมาเจอขม
ใช่ครับ
โอ้ย ใครคิดว่า
ใส่เนื้อหนึ่ง เนื้อ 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 เอาเนื้อด้วย
เอาเนื้อด้วย เอามือเลยแล้วกันนะ
มือเลยครับ นี่
อ่า โอเค โอ้ย ชีวิต
นี่ ยูทูบเบอร์มันต้องอย่างนี้ เป็นหมอดีๆไม่ชอบ
<laughs> เอ๊ะ จะบอกนิดนึง อันนี้คือวัฒนธรรมการกินนะ
ใช่ครับ
คำถามว่าแบบกินดิบดีไหม เอาตรงๆ มันไม่ดีหรอกนะครับ แต่เพียงว่าวัฒนธรรมการกินของท้องถิ่นแต่ละที่เนี่ย มันเป็นการกินแบบนี้จริงๆ
อืม
แล้วก็การทานดิบเนี่ย มันมีตั้งแต่โบราณแล้ว
อ่า
สมัยก่อนไม่มีเตาแก๊สไม่มีอะไรเขาเขากินกันแบบนี้จริงๆ
ครับใช่
ครับ เพียงแต่ว่าเราต้องเลือก ซึ่งร้านเขาเลือกมาให้แล้ว
อ่า
บางคนกลัวพยาธิใช่ไหมครับมันมีพยาธิพวกตัวตืด
คือชูยะพยาธิเนี่ยมันไม่มีในเนื้อวัวนะ
มันมีแต่เพียงแต่ว่ามันมันไม่อันตรายขึ้นขึ้นสมอง
คือไม่เหมือนหมูไม่กินหมูเออพวกนั้นอ่ะ
อย่างพย อ่าอย่างอย่างหมูพยาธิตืดหมูเนี่ยมันขึ้นไปสมอง
อ่า
แต่พยาธิตืดวัวเนี่ยมันอยู่ในลำไส้
อืมใช่
และที่สำคัญคือเท่าที่ผมดู เขาคัดเนื้อมาดี
ครับ
พวกเนื้อพวกนี้เวลาเราเห็นนะฮะซื้อตามตลาดเนี่ย
อืม
มันจะมีตัวที่เรียกว่าเม็ดสาคู
อ่า
อันนั้นคือไข่ของพยาธิ
อืม
อันนี้ที่เราดูเนี่ยเนื้อสะอาดนะครับนะ
พวกนี้เราก็ล้างโซดา
ล้างโซดา
อ่าพวกเนี้ย
อ๋อโซดาล้างไป
ล้างโซดาล้างอ่าล้างด้วย
ล้างมันล้างกลิ่นคาวออกไป
ใช่ใช่ครับ
ไม่เลวร้ายครับไม่เลวร้ายแล้วก็รสชาติเฮ้ยโอเคเลยผมผมผมทานได้
ไม่เลวร้ายก็ลองอีกสักคำหนึ่งลองอีกคำหนึ่งครับ
ผมทานได้ผมทานได้ผมทานได้
ได้ได้
ผมรับเร็วผมทานได้ครับ
สุดยอดครับนี่พี่น้องเอ้ย
ผมโอเค เฮ้ย
นี่พูดอ่ะ
ว่าว่าได้ก็ว่ามาโอเซนอ่าโอเค
อ่าลูกอีสานของแท้ตัวบาทที่นี่พูดอ่ะ
ก็ก็ได้ครับก็ได้เพราะเขากินได้อยู่ครับสบายสบาย
นี่ของแท้ครับ
นี่คืองี้ครับคือตอนช่วงที่ผมเรียนหมออ่ะมันจะมีช่วงหนึ่งที่ มันต้องออกไปอยู่กับชาวบ้านเขาบางทีอยู่ครั้งละเดือนหนึ่งครั้งละสองอาทิตย์
ครับ
ไอ้พวกเนี้ยเคยลองของชาวบ้านเขามาละส่วนหนึ่งแต่ว่ามันห่างหายกันมาเป็นสิบกว่าปีแล้วไงจบมาหลายจบมาสิบห้าสิบหกปีแล้วยาวละ
ครับ
มันก็เลยกลายว่าไม่ได้ลองไอ้พวกนี้อีกเลย นะครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกในรอบแบบเกือบสิบห้าสิบหกปีนะที่ไม่ได้ลองไอ้พวกนี้เลย นะครับ อ่ะอีกสักคำ
เอ้ ย
เฮ้ยผมว่าผมไหวตอนแรกผมนึกว่าผมจะไม่ไหวตอนแรก อืม
อ่าอ่านะ
โอเค
ซูชิญี่ปุ่นแบบซูชิอีสานเราครับ
โอเคครับเฮ้ย ใครอยากลองรสชาติแปลกลองได้ แต่โดยทั่วไปเขาก็ไม่ได้กินกันทุกวันนะแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับกินใน ในนานๆกินหรือว่าในสำคัญสำคัญเลยก็ได้แต่ว่า
อืม
ผมนี่กินทุกวันครับ
<laughs> เดี๋ยวดิเขาต้องบอกว่าไม่กินไม่ได้
ร่างกายขาดตับไม่ได้ครับ
โอเคครับ
ครับ
กินได้นะครับ
ครับ
ทำให้สะอาดนะครับ
ครับ
แต่ที่จริงใครที่ทานพวกนี้จริงๆนะแนะนำจริงๆว่า ควรมีการถ่ายพยาธิบ่อยๆนิดนึงหกเดือนครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับนะแล้วก็
ครับ
มันมีวิธีการเลือกของของเขาจริงๆนะครับแล้วก็
ครับ
มันเป็นวัฒนธรรมการกินนะครับของคนท้องถิ่นจริงๆที่เขากินกันแบบนี้
อ่า
จริงๆ นะครับนะครับนะแต่ว่าคนทั่วไปถามว่าต้องกินอย่างนี้ทุกวันไหมกินอย่างนี้ได้บ่อยแค่ไหนจริงๆก็ไม่แนะนำให้ทาน
บางคนคิดว่าซอยจุคือซอยเบาๆหรือเปล่าซอย
อืมจอย
มันไม่ใช่
อ่าโอเคโอเค
น้องๆเบาๆอย่าซอยแรงเดี๋ยวพ่อแม่ได้ยินไม่ใช่ซอยจุคือหั่นซอยคือหั่นจุคือเอามาจิ้ม
นะครับ จิ้มอืม
อ่าอะไรเงี้ย
โอเคครับผมบอกเลยไม่เลวร้ายเฮ้ยอร่อย
ครับ
แต่แน่นอน
แล้วถ้าคนอยากจะลองมากินคือมาสั่งได้เลยใช่ไหมคะที่ร้าน
สั่งได้เลยครับสั่งได้เลยครับแต่
มีให้ทุกวันใช่ไหมฮะที่ครัวสแต็กแดกตับ
แต่ห่อไปกินหรือว่าสั่งกลับบ้าน
ไม่แนะนำดีกว่า
ไม่แนะนำดีกว่าต้องมาบรรยากาศแล้วก็อยากให้มันสด
ไม่แนะนำดีกว่า เพราะว่าระยะเวลาการที่เราเดินทางอะครับ
ขนส่งอืม
นะครับหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงมีผลต่อเนื้อนะ
ใช่ครับ
เพราะเนื้อจริงๆนี่แค่วางตากแดดไว้แค่หนึ่งหรือสองชั่วโมงเนี่ยบางทีมันมันมีกลิ่นขึ้นมาแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็อันตรายนะครับอันนี้คืออันนี้เขาเรียกความสดจริงๆนะครับอย่างที่บอกครับว่า ทานได้ ถามว่าถ้าทำสุกดีกว่าไหมทำสุกดีกว่านะย้ำนิดนึงนี่คือวัฒนธรรมการกิน
อ่า
จริงๆของชาวอีสานซึ่งมีกินจริงอย่างนี้จริงๆ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้เฉพาะชาวอีสานนะทั่วโลกหลายประเทศเขากินกันแบบนี้จริงๆนะครับนะโอเคครับวันนี้ขอบคุณคุณอีทมากครับ
ครับ ขอบคุณครับคุณหมอครับ
ขอบคุณครับผม
โอ้สามมาแวะมาเยี่ยม
ฝากร้านหน่อยไหมคะ
โอ้
อยู่แถวไหนเอ่ย ถ้าเกิดคน
ฝากร้านหน่อยนะครับอยู่ตรงติดกับดรีมเวิลด์เลยนะครับ
อ่า
พิมพ์ชื่อใน Google บอกว่าร้านครัวสแตกแดกตับนะครับ ก็ถ้าท่านมากับ location เนี่ย
Location
ท่านก็จะเลยไปนิดนึง เลยไปถ้ากลับมาก็จะเลยไปอีก
อ่า
ก็เอาง่ายๆว่ามาดรีมเวิลด์จะง่ายกว่า
อ่า อ๋อตั้งว่ามาดรีมเวิลด์จะง่ายกว่า
ตั้งตั้งให้คนงงนะครับ
เพื่อ
<laughs> จะได้หาง่ายยากๆนะครับ
<laughs> เพื่อ โอเคครับอ่ะโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมไปทานต่อแล้วครับขอบคุณอีทนะครับ
ครับผม ขอบคุณนะครับคุณหมอครับ
ครับขอบคุณครับครับโอเคครับเรียบร้อยนะฮะสำหรับการลองอาหารที่ร้านสแตกแดกตับนะครับตอนนี้ก็ประมาณทุ่มครึ่งนะครับเราก็ใกล้เวลาที่เราร้านจะปิดแล้วเราต้องต้องกลับบ้านละนะครับสำหรับคนที่นะครับสนใจออกมาทานอาหารนอกร้านเราก็ต้องต้องบอกไว้นิดนึงว่าในช่วงนี้หลายคนเขาเรียกกันนะอัดอั้นนะครับเนื่องจากว่าเราร้านอาหารหลายร้านนะโดนปิดมานานนะครับบางคนก็อยากจะออกมาทานนอกร้านนะฮะทีนี้ก็อยากจะฝากบอกไว้ว่าคนที่อยากจะออกมาทานนอกร้านนะฮะเราก็ต้องรักษา social distancing นะครับหรือว่ามีการระมัดระวังตัวเองที่ดีๆนิดนึงนะครับอย่างผมมาร้านวันนี้เราก็ swab กันมาก่อนซึ่งคุยกับทางอีทอีทเขาก็ swab กันทุกวันนะฮะเราก็ swab กันมาก่อนเพื่อเราป้องนอกจากเราป้องกันตัวเองแล้วเรายังป้องกันคนอื่นด้วยเราไม่รู้หรอกว่าคนอื่นเขาจะติดหรือไม่ติดนะฮะเราก็ต้องระวังตัวเองไว้ในการใส่หน้ากากอนามัยถ้าออกไปนอกพื้นที่ต่างๆเนี่ยถ้าระยะห่างไม่ได้หรือต้องอยู่ใกล้ชิดกันก็ใส่ไว้นะครับแต่ถ้ารู้สึกว่าระยะห่างพอได้ในระดับหนึ่งก็ใส่ไว้ก็ยังดีอยู่ดีนะครับนะถ้าเราเราเราอย่าประมาทแล้วกันนะฮะถอดหน้ากากเฉพาะตอนเวลาทานอาหารหรือถ่ายรูปเท่านั้นเองก็ยังโอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับคงเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของกิจการหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะครับร้านอื่นๆร้านรวงต่างๆนะครับนะให้ให้ต่อสู้นะครับให้มีกำลังใจนะครับนะผมว่าหลายๆคนคงเอ่ออยากจะออกทานนอกมาทานนอกร้านอยู่แล้วนะครับนะอยากให้สู้ๆกันนะครับนะแล้วก็เราก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากนิดนึงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยววันหลังเผื่อเราได้โอกาสจริงๆเราจะไปชิมร้านไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับคลิปนะครับสำหรับเพื่อนนะครับที่ชอบนะครับคลิปที่ผมทำนะครับ ก็ฝากช่วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอเล่และก็ซอต่ายนะครับทำคลิปดีๆออกมาให้ดูกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ